เด็กชายตัวเล็กกอดน้องนอนหนาวอยู่ที่ป้ายรถเมล์เพราะพ่อทิ้งไปด้วยเหตุผลเดียวที่ไม่มีใครคาดคิด แต่เมื่อเงาลึกลับเข้ามาใกล้ ความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้กลับน่ากลัวเกินกว่าที่เขาจะรับไหว เหตุผลนั้นคืออะไรและชะตากรรมของเด็กน้อยจะเป็นอย่างไรต่อไป เด็กชายตัวเล็กนั่งกอดน้องไว้แน่น ร่างเล็กสั่นไหวใต้แสงไฟถนนสลัว ป้ายรถเมล์เก่าเงียบงันเหมือนถูกทิ้งร้าง เสียงลมพัดผ่านเสียงฟ้าไกลคำรามต่ำ กลิ่นควันรถเก่าคละคลุ้งในอากาศ เสียงสุนัขเห่าโหยนจากตรอกมืด แผ่นป้ายเหล็กเย็นเฉียบชิดหลังเด็กชาย ความหนาวซึมลึกเข้าสู่ผิวเนื้อ น้องเล็กขดตัวแนบอกพี่น้ำตาคลอเบ้า ดวงตาเด็กชายจับต้องไปที่ถนน แสงไฟรถผ่านวูบวาบเหมือนจะหยุดแต่ก็หายไป ไม่มีใครเหลียวมองไม่มีใครถามไถ่ หัวใจเขาเต้นแรงคล้ายจะระเบิด เสียงคำพูดของพ่อดังก้องในหัว ฉันไม่ต้องการเจ้าอีกแล้ว มือเล็กกำแน่นจนเล็บจิกฝ่ามือ เลือดซึมบางๆออกมา กลิ่นเหล็กคาวผสมกับกลิ่นฝนบนถนน เสียงรองเท้าคู่หนึ่งกระทบพื้นใกล้เข้ามา ช้า หนัก น่าสงสัย เงาร่างสูงทอดยาวใต้ไฟถนนสั่นไหว เด็กชายกอดน้องแน่นกว่าเดิม ลมหายใจติดขัดร่างกายชา ดวงตาเบิกกว้างไม่อาจละสายตาจากเงานั้น เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าก้องสะท้อนในความเงียบ เหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่งเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นดังรัว เด็กชายยกแขนโอบน้องแน่นขึ้น กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นชื้นของน้ำฝนคลุ้งในอากาศ เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ร่างสูงนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าป้ายรถเมล์แสงไฟถนนสาดลงบนใบหน้าเพียงครึ่งเดียว ทำให้ไม่อาจเห็นชัดว่าเป็นใคร เพียงเสียงหายใจหนักๆดังลอดออกมา ยิ่งทำให้เด็กชายขนลุกซู่ทั้งตัว มือที่สั่นไม่หยุดกอดน้องไว้เหมือนเกราะป้องกัน น้องเล็กขยับตัวงัวเงีย เสียงร้องเบาๆดังขึ้นเหมือนจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พี่ชายรีบเอามือปิดปากน้องเบาๆ ดวงตาเด็กชายเต็มไปด้วยความกลัวและสับสน เขาอยากวิ่งหนีแต่สองขากลับอ่อนแรง ความเย็นของพื้นซีเมนต์ใต้เท้าเหมือนตรึงเขาไว้ เงาร่างนั้นโน้มตัวลงเล็กน้อย แสงไฟส่องให้เห็นดวงตาคมกริบ สายตาที่มองตรงมาราวกับเจาะลึกเข้าไปในวิญญาณ เสียงต่ำแหบเอ่ยประโยคสั้นๆ พ่อของเจ้าสั่งให้ข้ามาที่นี่ เด็กชายชะงักงัน หัวใจหยุดเต้นไปเสี้ยววินาที ประโยคนี้เหมือนคมมีดแทงเข้ากลางอก ลมแรงพัดวูบจนเศษกระดาษปลิวเกลื่อน เสียงเสาเหล็กของป้ายรถเมล์สั่นดังเอียดอาด เด็กชายหอบหายใจรัวมือกอดน้องจนแน่นแทบขาดใจ เขาเงยหน้ามองชายแปลกหน้าอีกครั้ง สายตาสั่นระริกเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่กล้าเอ่ย ทำไมพ่อถึงสั่งให้มา เสียงหัวเราะเบาๆเล็ดลอดจากปากชายคนนั้น เป็นเสียงหัวเราะที่เย็นชาและบิดเบี้ยว เหมือนซ่อนบางสิ่งที่เด็กชายไม่อยากรู้ ลมหายใจของเขาหนักขึ้นทุกที โลกทั้งใบเริ่มหมุนวนรอบตัว เสียงหัวใจดังชัดจนกลบทุกเสียงรอบข้าง ในวินาทีนั้นเด็กชายรู้สึกได้เพียงอย่างเดียว เขาและน้องไม่ได้ถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง แต่ถูกทิ้งไว้เพื่อบางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า อยู่เซ ร่างสูงค่อยๆก้าวถอยไปหนึ่งก้าว แต่ดวงตาคมยังคงจับจ้องไม่ละสายตา สายตานั้นเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง เหมือนกำลังเฝ้าดู ไม่ใช่เพียงพบเจอโดยบังเอิญ เด็กชายหายใจถี่สองแขนยังกอดน้องแน่น เสียงสะอื้นเล็กๆของน้องสั่นสะเทือนในอก เขาพยายามปลอบให้น้องเงียบลง แต่เสียงหัวใจที่เต้นแรงกลับดังยิ่งกว่า ไฟถนนกระพริบวูบหนึ่ง แสงสว่างหายไปชั่วขณะ โลกมืดสนิทเหมือนถูกกลืนหายเข้าไปในเงา แล้วทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เร็วและหนักกว่าก่อนหน้า เหมือนคนที่กำลังไล่ล่า เด็กชายเบิกตากว้าง แขนสั่นสถานเขากดน้องให้นอนราบลงกับตัก กลบเสียงหายใจเล็กๆของน้องไว้กับอก ความมืดยืดยาวทุกวินาทีเหมือนชั่วกาล จนกระทั่งไฟถนนกลับมาดว่างอีกครั้ง แต่สิ่งที่เห็นเบื้องหน้ากลับว่างเปล่า ชายร่างสูงหายไปแล้ว ไม่เหลือแม้ร่องรอยเท้าบนพื้นเปียกชื้น มีเพียงเสียงใบไม้ไหวกับลมพัดแรงที่กรูเข้ามา เด็กชายใจเต้นรัวเขาไม่แน่ใจว่านั่นเป็นเรื่องจริง หรือเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากความเหนื่อยล้าและความกลัว แต่เสียงคำพูดนั้นยังดังก้องไม่เลือนหาย พ่อของเจ้าสั่งให้ข้ามาที่นี่ เขากำมือแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามืออีกครั้ง ร่างกายสั่นสะท้านความเจ็บปวดเล็กน้อยไม่อาจบดบังความหนาวเย็นในใจ น้องยังคงนอนหลับอย่างไร้เดียงสา แต่พี่ชายกลับรู้สึกเหมือนกำลังถูกใครบางคนเฝ้ามองอยู่ เขาเงยหน้าขึ้นมองรอบๆ เงาของต้นไม้ยาวเหยียดบนพื้นซีเมนต์ ลมพัดแรงจนป้ายรถเมล์สั่นไหว เสียงเหล็กเสียดสีกันดังแหลมบาดหู เด็กชายกัดฟันแน่นพยายามกลั้นน้ำตา ความจริงที่พ่อทิ้งไปมันเจ็บจนเกินทน แต่สิ่งที่กำลังตามมาเจ็บและน่ากลัวยิ่งกว่า ในความมืดมิดนั้น เขาสาบานว่ามีแสงวาบเล็กๆเหมือนดวงตาสัตว์ สะท้อนจากพุ่มไม้ข้างถนน มันไม่กระพริบไม่ไหวติ่ง แต่เฝ้ามองตรงมาอย่างนิ่งงัน เด็กชายกอดน้องไว้แน่นกว่าเดิม ในใจสั่นไหวเต็มไปด้วยคำถาม ใครกันแน่ที่พ่อส่งมา และเพราะเหตุผลเดียวอะไรที่ทำให้พ่อทอดทิ้งพวกเขาไว้ตรงนี้ ดวงตาที่สะท้อนอยู่ในพุ่มไม้นั้นยังคงไม่กระพริบ เย็นเยียบเหมือนเหล็กคมที่จ้องทะลุหัวใจ เด็กชายหายใจติดขัดร่างสั่นสะท้านจนแทบขยับไม่ได้ เขาพยายามเบี่ยงสายตาหนี แต่ความรู้สึกถูกจ้องมองกลับยิ่งหนักหน่วงขึ้น เหมือนมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด บางสิ่งที่รอคอยให้เขาทำพลาด ลมแรงพัดเสื้อผ้าของเด็กชายจนปลิวสะบัด เสียงเหล็กของป้ายรถเมล์ยังคงดังเอียดอาด ทุกเสียงรอบกายเหมือนถูกขยายให้ดังเกินจริง แม้แต่เสียงหัวใจของเขาเองก็ฟังชัดจนเจ็บหู น้องน้อยเริ่มขยับตัวร้องเบาๆ เสียงนั้นเหมือนการปลุกเงาที่ซ่อนอยู่ เพียงชั่วขณะดวงตาสีวาวนั้นหายไปจากพุ่มไม้ แต่ความว่างเปล่ากลับทำให้ยิ่งน่ากลัว เด็กชายโอบกอดน้องไว้แนบอก เขากระซิบปลอบเสียงสั่น ไม่เป็นไร พี่อยู่ตรงนี้ แม้ในใจเองจะไม่เชื่อคำพูดนั้นเลย เขามองซ้ายมองขวา ถนนที่ทอดยาวทั้งสองด้านยังว่างเปล่า ไม่มีรถไม่มีคนไม่มีแม้แต่เสียงชีวิต ราวกับทั้งโลกเหลือเพียงเขากับน้องสองคนเท่านั้น แต่กลิ่นใช่กลิ่นแปลกๆลอยมากับลม กลิ่นคาวสนิมปนกับกลิ่นดินเปียกฝน กลิ่นที่ไม่ควรปรากฏในที่เช่นนี้ กลิ่นที่ทำให้เด็กชายขนลุกซู่ไปทั้งร่าง เขากลืนน้ำลายอีกครั้ง ความกลัวกดทับลงบนอกจนหายใจแทบไม่ออก ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนยืดยาวเกินทน แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงลากโลหะกับพื้นซีเมนต์ช้าหนักและต่อเนื่อง ดังมาจากมุมมืดด้านหลังป้ายรถเมล์เด็กชายเบิกตาโพลง แขนที่กอดน้องแน่นจนเลือดแทบไม่ไหลเวียน ขยับไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว เพียงรับรู้ว่ามีบางสิ่งกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเงาดำใหญ่กว่าคนก็เคลื่อนเข้ามา ร่างนั้นสูงชะลูดผิดปกติ แขนยาวลากของบางอย่างที่ส่งเสียงขูดพื้น แสงไฟถนนกระทบเพียงครึ่งเดียวของร่าง เผยให้เห็นโลหะยาวทื่อที่มีคราบมืดเกาะแน่น ไม่อาจบอกได้ว่าคือสนิมหรือเลือด ดวงตาเด็กชายพร่าไปด้วยความหวาดกลัว เสียงพ่อยังดังก้องในหัวไม่หยุด ฉันไม่ต้องการเจ้าอีกแล้ว คำพูดนั้นผสานกับเงาดำที่ใกล้เข้ามา จนกลายเป็นฝันร้ายที่เขาไม่อาจตื่น เด็กชายได้แต่กอดน้องแน่น หวังว่าน้องจะไม่ต้องตื่นมาเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อยู่เซกร่างเงานั้นหยุดยืนอยู่ตรงขอบไฟถนน ความมืดครอบคลุมใบหน้าทำให้มองไม่เห็นรายละเอียด มีเพียงเสียงหายใจแหบต่ำที่ดังออกมาเป็นจังหวะ หนักช้าและกดดัน เด็กชายตัวเล็กสั่นสะท้านเหมือนใบไม้ต้องลม เขาอยากลุกขึ้นพาน้องวิ่งหนี แต่ขากลับแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นซีเมนต์เย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมานอกกอดน้องน้อยพลิกตัวเบาๆในอ้อมอก เสียงสะอื้นในลำคอทำให้ความมืดรอบตัวสั่นสะเทือน เด็กชายรีบก้มลงกระซิบปลอบ แต่เสียงของเขาเองก็สั่นจนแทบฟังไม่ออก เงาสูงนั้นก้าวออกมาจากความมืด แสงไฟถนนสาดส่องลงบนร่าง เผยให้เห็นมือยาวที่กำโลหะที่แวววาว คราบดำที่เกาะอยู่เต็มไปหมดส่องประกายเย็นเยียบ เด็กชายเบิกตากว้างน้ำตาคลอเบ้า ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมพ่อถึงทำเช่นนี้ ทำไมเขากับน้องถึงต้องเจอกับสิ่งนี้ เสียงโลหะถูกลากกับพื้นดังขึ้นอีกครั้ง ดังยาวต่อเนื่องเหมือนเสียงโซ่ตรวน ทุกก้าวที่เข้าใกล้คือแรงกดทับที่บีบคั้นหัวใจ อากาศรอบตัวหนาวเย็นลงจนหายใจออกมาเป็นไอ ในวินาทีนั้น สายตาของเด็กชายเหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งใต้ป้ายรถเมล์ กล่องไม้เก่าๆวางทิ้งอยู่ บนฝาปิดมีรอยเขียนด้วยถ่านสีดำ ข้อความบิดเบี้ยวอ่านได้ไม่ชัดแต่มีตัวอักษรบางคำที่เขารู้จัก ชื่อของเขาเองถูกเขียนไว้บนกล่องนั้น ตัวหนังสือสั่นไหวเหมือนเขียนด้วยมือที่ไม่มั่นคง หัวใจเขาหยุดเต้นไปเสี้ยววินาที ร่างกายชาวาบตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เด็กชายกัดฟันแน่นพยายามกอดน้องไว้ แต่ยิ่งเห็นชัดว่ากล่องนั้นถูกเตรียมไว้ ไม่ใช่สำหรับใครอื่น นอกจากเขา เงาสูงก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนเสียงลากโลหะสะท้อนก้องในอก ดวงตาสีวาวที่ซ่อนอยู่ใต้เงาหน้าก้มลงมองตรง เป็นแววตาที่ไม่มีความปราณีแม้แต่น้อย เสียงต่ำห้วนเกื้อนเอ่ยช้าๆ เจ้ารู้หรือไม่เหตุผลเดียวที่พ่อทิ้งเจ้าไป เด็กชายหายใจขัดน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ริมฝีปากสั่นระริกไม่อาจเกื้อนเอ่ยแม้แต่คำเดียว ขณะที่มือที่กำโลหะยกขึ้นช้าๆ แสงไฟสะท้อนวาววับจนแสบตา ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง เหลือเพียงเสียงหัวใจที่ดังสะท้อน และคำถามที่กำลังรอคำตอบจากความมืดมิดตรงหน้า เสียงนั้นยังคงก้องกังวานในความเงียบ เหตุผลเดียวที่พ่อทิ้งเจ้าไป ถ้อยคำเหมือนคมมีดบาดลึกเข้าไปในใจเด็กชาย เขากัดริมฝีปากจนเลือดซึม กลิ่นคาวอุ่นๆแผ่ขยายไปทั่วปาก น้ำตาไหลอาบแก้มแต่แขนยังไม่ยอมปล่อยน้อง หัวใจเต้นแรงราวจะฉีกออกให้แตกเป็นเสียง ร่างสูงยกโลหะขึ้นสูงกว่าเดิม แสงไฟถนนสะท้อนเป็นประกายว่า ทุกเสี้ยววินาทีช้าลงเหมือนถูกยืดออก ความเงียบหนาหนักกดทับลงมารอบด้าน เด็กชายพยายามเบี่ยงสายตาไปยังกล่องไม้เก่าๆอีกครั้ง ตัวอักษรที่เขียนด้วยถ่านกลับสั่นไหวในความคิด ชื่อของเขายังชัดเจนแต่ใต้ชื่อมีร่องรอยคล้ายคำสั้นๆต่อท้าย เขาเพ่งมองเต็มแรงแม้สายตาจะพร่าเพราะน้ำตา แต่ก็เริ่มอ่านออกว่า บูชายัญ เลือดในกายเหมือนหยุดไหล มือสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ คำนี้กัดกินเข้าไปในหัวใจจนแทบขาดอากาศหายใจ เขาเริ่มเข้าใจทำไมพ่อถึงไม่ต้องการเขาอีกต่อไป เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมาจากเงามืด หัวเราะที่ไม่ใช่ของมนุษย์ แห้งแตกและสั่นราวกับดังมาจากหลายปากพร้อมกัน มันสะท้อนก้องไปรอบๆเหมือนอากาศเองกำลังหัวเราะ เด็กชายหลับตาแน่นกอดน้องจนร่างเล็กแทบจมในอ้อมแขน เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับ กลัวว่าหากลืมตาอีกครั้งสิ่งตรงหน้าจะอยู่ใกล้กว่าเดิม แต่เสียงฝีเท้าก็ไม่หยุด ก้าวแล้วก้าวเล่ากระทบพื้นเปียกน้ำ ใกล้เข้ามาจนเสียงหายใจหนักๆดังขึ้นข้างหู กลิ่นสนิมปนกลิ่นคาวคละคลุ้งรุนแรงจนคลื่นไส้ เด็กชายเบิกตาโพลงอีกครั้ง ดวงตาคมคู่นั้นอยู่ตรงหน้าห่างไม่ถึงเอื้อมมือ แสงไฟสะท้อนในตาเหมือนเปลวไฟเล็กๆ และในวินาทีนั้นเสียงต่ำก็เกื้อนเอ่ยคำที่ทำให้โลหิตแข็งตัวในกาย พ่อของเจ้าแลกชีวิตของเจ้า เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากคำสาป โลกทั้งใบเหมือนแตกสลาย เสียงลมเสียงป้ายเหล็กเสียงฝนที่เริ่มโปรยลงมา ทั้งหมดกลายเป็นเสียงก้องอื้ออึงในหู เด็กชายกัดฟันแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด เขาไม่อาจเชื่อสิ่งที่ได้ยิน แต่ร่างตรงหน้ากลับก้มลงมาใกล้ ชี้ไปยังกล่องไม้เก่าๆใต้ป้ายรถเมล์พร้อมกระซิบเสียงเย็นเยียบจนกระดูกสันหลังแข็งชา ที่นี่คือที่ของเจ้า เสียงฝนโปรยกระทบพื้นดังทีรัว ไล่ล้างกลิ่นคาวโลหะที่ลอยอวนในอากาศ เด็กชายตัวเล็กหลับตาแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด เขารู้แล้วว่าพ่อทิ้งไปเพราะเหตุผลที่โหดร้ายเกินกว่าจะให้อภัย แต่ในอ้อมแขนยังมีน้องน้อยหลับสนิท ลมหายใจอุ่นๆเบียดชิดอกเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าเขายังมีหน้าที่ต้องปกป้องชีวิตเล็กๆนี้ให้ได้ แม้โลกทั้งใบจะทอดทิ้งเขา เด็กชายสูดลมหายใจลึกกัดฟันลุกขึ้นยืน ก้าวออกจากเงามืดที่กดทับ ทิ้งกล่องไม้เก่าๆไว้เบื้องหลัง เสียงฝีเท้าหนักที่เคยคืบคลานเงียบหายไปกับความมืด เขาก้าวเดินไปบนถนนเปียกฝน แสงไฟถนนทอดเงายาวบนร่างเล็กสองร่างที่กอดกันแน่น ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็เต็มไปด้วยความกล้าหาญที่เพิ่งก่อตัวขึ้น สายตาเด็กชายมุ่งตรงไปข้างหน้า แม้ไม่รู้ว่าจะพาไปถึงที่ใด แต่เขาเลือกแล้วว่าจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้ ไม่ยอมให้ชะตากรรมที่ถูกกำหนดกลืนกินตัวตน เสียงฝนยังคงดังระงมทั่วถนนว่างเปล่า แต่ในความมืดนั้นมีประกายแสงเล็กๆในใจ เด็กชายกอดน้องแน่นขึ้น แล้วพาเดินออกไปจากป้ายรถเมล์ที่กลายเป็นความทรงจำอันเจ็บปวด จบลงไม่ใช่ด้วยการหลบหนี แต่ด้วยการเริ่มต้นใหม่ในโลกที่โหดร้าย และคำสัญญาในใจของเด็กชาย ว่าจะไม่มีวันทอดทิ้งน้องเหมือนที่พ่อเคยทอดทิ้งเขา